การแข่งขันฟุตบอลสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีก สองพันสิบสอง แพ้สี่มีอยู่เจ็ดคะแนน
วันนี้
เจอกับทีมอันดับที่ สิบเจ็ด อย่าง บี บี ซียูคะแนนเท่ากันนะครับ
เจ็ดนะครับ
แต่ว่าทางที
สุเกษม
ทีเอ็ม ดีกว่า วันนี้ครับในส่วนบอลมาได้สลันไปไม่ได้ครับ
เอาการบรรยาย
คืนกลับมาให้สิทธิศักดิ์ สิทธิศักดิ์ไปได้คนหนึ่งสองคนจิ้มแล้วก็วิ่งอ้อมมาเอาได้สวย เปิดเข้ามา โอ้โห ลูกนี้โดนสกัดได้พิเชษ สกัดบอลไปโดนขาของ ที ทีเอ็ม อนะครับ ได้ลูกทุ่ม แล้วเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ส่วนคู่ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดกับชลบุรีเนี่ยเสมอครึ่งแรกไปศูนย์ต่อศูนย์นะครับ ธีรศิลป์แดงดาโดนเปลี่ยนตัวออกเพราะบาดเจ็บ เปิดลูกนี้เข้าไปตามมายิงลูกนี้เอ้าแล้วก็เข้าประตูไปเลยโอ้โห แม่ทำจนได้นะครับลูกนี้ตาขอบ โอ้ดูเหมือนจะไม่มีอะไรครับแต่ว่าลูกนี้ เดี๋ยวต้องดูภาพช้าครับหนึ่งศูนย์ บี บี ซี ยู โอ้กองเชียร์ทีมเยือนครับได้เฮ